That means someone, but have you ever met?
เจดี
กูหายกูแอบดาวแอบดาวไม่กูหาย
เคยเห็นพี่เงินเต้น
โอ้เต้นกับพี่เงินไง
ใช่ไหมตอนนั้น
หัว
จริงไหมเนี่ยเส้นไก่
โอ้ไม่ได้พูดเลย
แล้วพี่เงินอยู่ ได้โถมากูพร้อมแล้วเต็มองค์แล้วตอนนี้
เหมือนนี่กูใจชนเผ่าเลย
แม่งเลย
มันไม่ได้อ่ะ
พี่เงินเต้นเหมือนตุ๊กตาลม
เออ
โอ้
แล้วพี่เงินแอบฟัง
พี่เงินอยู่ปะ
ผมว่าพี่เงินน่าจะ03เฮ้ย02ใครพากูหลง
เอาจริงพี่เงินทาสิ่งไหนก็หล่อ
ได้หมดเลยเอ้ย
เหมือนพี่เอ๋ยไงทาสิ่งไหนก็สวย
ชอบที่ไหนก็หล่อ